สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าทุกท่านครับ อันนี้ก็เป็นตาสงสารน้องชอปเปอร์อีดีครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนี่โพสต์เศร้าหนักเลยครับทุกท่านครับ เกิดหยังขึ้นกับน้องชอปเปอร์นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องก็เจอมรสุมนะครับ อ่าเยอะแยะมากมายนะครับเข้ามาในชีวิตครับพี่น้องนะครับ อาทิเช่นนะครับ เรื่องเงินเงินทองทองครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับล่าสุดน้องชอปเปอร์ก็โพสต์แบบซี่ครับ บอกว่าหลายๆคนถามและเป็นห่วงความรู้สึกของชอปเปอร์ชอปเปอร์ยอมรับตามตรงครับว่าความรู้สึกยังไม่ดีขึ้นนะครับ ยิ้มที่ปากแต่ไม่ถึงตายังคงดิ่งอยู่เพราะหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมเจอมาค่อนข้างหนัก หลายวันมานี้ผมพยายามหลอกตัวเองว่าไม่เป็นไร พยายามหาอะไรสนุกๆทำเพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกนี้นะครับ แต่ข้างในมันคงช้ำมากจนหลายๆคนมองออกและเร็วๆนี้ผมกำลัง plan จะไปพบจิตแพทย์ เพื่อเช็คสภาพจิตใจตัวเองครับ ขอบคุณความห่วงใยจากทุกคนครับ ยอมรับว่าตอนนี้กำลังอ่อนแอมากๆอ่าแล้วเดี๋ยวผมจะรีบมาสดใสนะครับทุกคนนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับน้องชอปเปอร์ก็โพสต์แบบนี้นะครับ เกิดหยังขึ้นครับทุกท่านครับ ถือว่าอาการหนักจิตตกอีหลีครับน้องชอปเปอร์ครับอ่าแต่ว่าอ่าล่าสุดนะครับก็ไปหาบอสบิ๊กกับพี่น้องนะครับน้องชอปเปอร์ไปพบบอสบิ๊กนะครับบอสบิ๊กก็ได้บอกกับน้องชอปเปอร์เนี่ยเราก็บอกว่าคุยกันหนึ่งชั่วโมงนะครับล่าสุดบอสบิ๊กก็โพสต์แบบซี่นะครับบอกว่าเห็นไม่สบายใจหลายเรื่องหลายราวนะครับจนไปโพสต์ว่านางจะไปพบจิตแพทย์ วันนี้ก็เลยมาเจอแพทย์บอสบิ๊กสันพี่น้องนะครับหมอบิ๊กครับจัดการให้หนึ่งชั่วโมงนะครับรักษาหายเรียบร้อยนะครับต่อไปนี้สู้ๆรักน้องคนนี้มากนะครับรักตนเองให้มากตั้งใจทำงานนะครับว่าแต่บอสเข้าใจเรื่องราวก็คือจบอย่าคิดมากสันพี่น้องนะครับอันนี้บอสบิ๊กก็โพสต์ให้กำลังใจน้องชอปเปอร์นะครับก็ได้ปรึกษากันเรียบร้อยแล้วว่าปัญหาต่างๆเนี่ยอ่ามาปรึกษาบอสนะครับเดี๋ยวบอสสิจัดการแล้วก็ซอยเองนะครับบอสบิ๊กเข้าใจคนอื่นนี่บ่ต้องสนสันพี่น้องนะครับเอาสุดยอดอีหลีครับหลังจากบอสบิ๊กปรึกษากับน้องชอปเปอร์แล้วเนี่ยบอสบิ๊กบ่ธรรมดาครับเก่งเรื่องบริหารงานนะครับเก่งเรื่องขายสินค้านะครับเก่งเรื่องโปรโมทแล้วก็ยังเก่งเรื่องเป็นที่ปรึกษาให้น้องๆในค่ายโตเกียวอีกครับพี่น้องนะครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านเห็นแล้วก็บอกไปเสียงเดียวกันว่าบอสบิ๊กเก่งสุดๆนะครับ คนหนึ่งก็บอกว่าสู้ๆเด้อนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับบอกว่ากอดกันไว้อย่าคิดเยอะมีอะไรพูดคุยกันปรึกษากันทุกอย่างต้องผ่านไปได้ซั่นพี่น้องแม่นครับ นั่นแหละครับหนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ คนใดที่เห็นชอปเปอร์นะครับโพสต์เศร้าๆช่วงนี้ก็สบายใจได้ครับอ่าบอสบิ๊กจัดการเรียบร้อยครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ